สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป One Night Miracle นะคะ ก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับแบบปั่นงานแล้วก็อ่านหนังสือของเรานะคะในหนึ่งคืน คืออย่างนี้วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็คือเรามีสอบฟิสิกส์นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนฟิสิกส์มาสามครั้งแล้วนะคะ ก็คือแบบง่วงเหงาหาวนอนหลับในคาบบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยต้องมานั่งปั่นเรียนกันสามครั้งเลย ก็คือประมาณคลิปละชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ
หากว่าแก๊สมันมีการชนกัน มันก็จะเกิดแรงกระทำนะ มีแรงที่แก๊สมันชนกัน ซึ่งผลของการที่แก๊สมันชนกันนั้นน่ะ มันก็ทำให้เกิดแรงกระทำต่อพื้นที่
เราก็ไม่ได้เรียนแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะคะ ก็คือกดข้ามบ้าง อันไหนที่แบบเรียนแล้วก็กดข้ามๆไปนะคะ เอาเฉพาะที่เราแบบหลับไปแค่ตอนนั้นนะคะ ก็มาดูว่าจะเสร็จตอนไหนนะคะเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากรู้ว่าแบบทุกคนชอบให้พูดบรรยายแบบนี้ หรือว่าให้พูดในคลิปไปเลยอะค่ะ ก็คือแบบเมนบอกกันแนะนำกันได้นะคะ
ตัวนี้นั่นน่ะ มันจะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับพวกความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิของแก๊สบ้างนะ
นี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบถ้าเราอ่านหนังสือทำงานตอนกลางคืนนะทุกคน ก็คือจะหิว แล้วก็จะกินนะคะ แล้วก็จะอ้วน แล้วก็จะบ่นว่าอ้วนนะคะ แล้วก็จะไม่ทำอะไรเลย ก็จะวนลูปแบบนี้แหละทุกคนเฮ้ย คือแบบมันจะห้าทุ่มแล้วอะ ต้องรีบแล้วตอนนี้อะ นี่ก็จะเป็นข้อเสียที่สองเลย คือเราจะอ่านเนื้อหาได้น้อยนะคะ คือแบบอ่านได้แค่แบบเออผ่านๆให้มันแบบเราพอรู้ก็พออะไรประมาณเนี้ย เก็ตปะทุกคนเรียนย้อนหลังเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแบบตามนี้เลยค่ะทุกคน คือเรียนอะไรไปบ้างก็สามเรื่องนะคะที่เรียนย้อนหลังไป ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนที่เขาแปรงฟันนะคะทุกคนคือซาบซึ้งใจมากจริงๆ คือเดินทางมาจนถึงครึ่งคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเนาะอันนี้ก็จะมานั่งอ่านภาษาอังกฤษนะคะทุกคนก็มีสอบเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ mini exam อะคือจะเรียกว่าอะไรอะก็เป็นการสอบย่อยเล็กๆนะคะอ่ะก็คือมีเรื่องจะเมาเหตุการณ์นี้มันเกิดหลังจากที่เราสอบอังกฤษเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะง่ายเลย แล้วคุณครูก็รีวิวก่อนที่จะสอบอะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม คือเราจดเฉลยผิดค่ะทุกคน แล้วมันก็มีอยู่ในนั้นสองข้ออะแล้วเราก็จดสลับกันนั่นแหละ ก็คือไปจ้า หายไปแล้วสองคะแนนอ่านี่ก็จดเป็นหน้าหนึ่งเป็นวิชาฟิสิกส์ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งเป็นวิชาอังกฤษนะคะไปนอนแล้วเด้อทุกคน ก็คือตอนนี้นะคะ เขาตื่นแล้วนะคะ ตื่นได้ไงเนี่ย ทุกคนคือใต้ตาก็คือดำมากแล้วคือแบบเขาโทรมมากนะคะ เขาทำอย่างนี้อยู่ทุกวันนะคะ คือนอนดึกอะแล้วก็ตื่น ก็คือจะอ่านต่อแล้ว อ่านหนังสือต่อนะคะ ก็คือฟิสิกส์ ซึ่งเมื่อคืนก็ยังอ่านไม่ไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นนะคะ ก็มานั่งทวนๆนิดนึงทุกคน ทุกคนดูสภาพเขาดิ เดี๋ยวจะไปเรียนต่อแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันแปดโมงยี่สิบเจ็ดแล้วทุกคน ก็เรียนแล้วก็เลิกสามโมง แล้วก็ค่อยมาอ่านต่ออีกทีแล้วกันเนาะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะคะ ก็คือรู้คะแนนแล้วด้วย คะแนนก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ได้เท่านี้นะคะทุกคน ดูใต้ตาเขาดี คือมันแบบ มันดำอะเออ มันก็ติดเป็นนิสัยแล้วนะคะ คือเขาเป็นคนที่นอนดึกมากแล้วก็ตื่นประมาณนี้แหละ ก็นอนวันละแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะทุกคน คือเขาต้องปรับเวลานอนแล้วแหละ เพราะว่ามันมันแย่ แล้วก็เดี๋ยวเขาต้อง เข้ามหาลัยก็ต้องแบบอ่านหนังสือใช่ไหม แล้วแบบถ้าทำตัวอย่างนี้ก็คงแบบ ไม่ได้แล้วอะเออ ก็ต้องฝึกกันไปอีกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบดูคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ด้วยนะคะ ก็ติงตองมากๆเลย ไปแล้วค่ะทุกคน บาย อย่าไปทำตามนะทุกคน